ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาบอกวิธีการปลด 4 ช่อง ตอนนี้หมีปลดได้อยู่ประมาณ 4 ตัวแล้วนะ แต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวหมีจะมากดให้ดูเลยว่าถ้าหมีจะปลดครบ 5 ตัว 4 ช่องเนี่ยทำยังไงแล้วตัวไหนควรปลดนะครับอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงปลด
อ่อนหัดเสียจริง
4 ช่องตอนนี้มีตัวไหนบ้างก็แน่นอนว่าเทโอแทโอนั่นเองนะครับ เอสนี่หมีแนะนำว่าไม่ต้องปลดก็ได้นะเอาจริงแค่ใส่เซตแทงให้มันยืนหน้าหล่อก็พอแล้วครับ
อยากลองดีก็เข้ามา
สูงสักและสง่างาม
อันนี้เหมือนกันเลยไอราเชลนี่ก็มา buff จุดอ่อนนะครับ
ฉันคือตัว
ฉันจะแสดงให้เห็นพลังแห่งความมืด
เอาเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงตัวที่ทุกควรจะทำนะ ปัดคาร์ดแต่ว่าอย่าเพิ่งทำครับ
ในกำมือข้า
ให้เพื่อนๆโฟกัสที่ปลดให้เอสปาดาก่อนเพราะว่าเราจำเป็นต้องเอสปา
ขอให้ไปสู่สุคติ
อ้าวแป๊บนึงครับ
ขอให้ไปสู่สุคติ
มันเด้งไปตรงนี้ได้ไง เพราะว่าเราจำเป็นต้องเอาเอสปาดาเนี่ยจบวัว10ครับ เพราะว่าเราจะได้ของ6ดาว แต่จริงๆของ6ดาวมันมาตั้งแต่7 8 9 10แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ
ขอให้ไปสู่สุคติ
เพราะนั้นเอสปาดาควรปลดโหยปลดกับไม่ปลด damage ต่างกันมากครับ บางทีเพื่อนๆใส่ของ2ช่องไปยิงวัวไม่ตายใช่ป่ะ ลองใส่4ช่องครับ เนี่ยออฟตามหมีเลยก็ได้เนี่ย status ตามหมีเลยเนี่ย crit damage 252ยิงบอสทีตอนนี้ก็ 7-8 แสนอะยิงบัว ช่วงนี้มันเป็นอะไร lag จังเลยอะ
อ่อนหัดเสียจริง
หลุด หลายรอบเลยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงตัวที่ควรปลดนะครับ ต่อไปเป็นส่วนยูจินยูจินปลดได้นะยูจินนี่เทพ PVE เลยครับ
การหยั่งรู้ขึ้นอยู่กับจิตใจ
ใช้ยันฝันร้ายเลย ตอนนี้ถ้าเกิดใครใช้จะรู้ว่าเก่งนะครับ ต่อไปแนะนำเดซี่
ผีเสื้ออัคคีที่งดงามในยามค่ำคืน
อันนี้เอาไว้ลงวัวครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องปลด4ก็ได้ปลด2ก็ได้ครับ เน้นทำให้เดซี่ยืนได้แล้วจะบวก damage เยอะ ต่อไปลีน่าลีน่าแนะนำให้ปลด4 เพราะว่าลงได้แทบทุกคอนเทนต์เลยครับ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
อันนี้หมีจะปลดแค่ป้องกันก่อน เลไม่ค่อยแนะนำให้ปลดนะ
ใครหน้าไหนก็หนีข้าไม่พ้น
แต่ถ้าจะปลดจริงๆเอาแค่โจมตีพอ เพราะว่ามันมีตัวอื่น แบ็คโรสจะปลด
ฝังในหัวใจเธอ
ถ้าเกิดตอนแรกหมีไม่มีเดซี่ก็เลยมาปลด
ปัง
แต่ถ้าเกิดมีเดซี่แล้วก็ไม่ต้องนะครับ คารอนเอาจริงๆลงวัวใส่แค่2 ก็พอแล้วไม่ต้องครับ
เจตจำนงของธรรมชาติจงอยู่กับข้า
อีวานควรปลดเพราะว่าอีวานนี่ใช้ได้ทั้งมังกรวัว แล้วก็เป็นส่วนการลุยด่าน ถ้ายกโล่ของแกดีเอาไปลงหอก็ดีนะ ถ้าเกิดใครจะใช้ อีวานดีกว่ารูดี้ไหมก็รูดี้ดีกว่า แต่คือรูดี้เปิดยากครับ อีวานเราทำดาว max ได้เลยดีกว่า จูปี้ถ้าใครไม่มีเซอินจะไปตีมังกรก็ควรนะ
ยิงร้อยก็เข้าเป้าร้อยค่ะ
ยังไงก็ต้องปลด 4นะครับ เดี๋ยวมีไล่ตัวไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะหลักๆนะ ถ้ามีปลด4มีเอาแค่นี้แหละ แต่ว่ามันจะมี เราต้องไปดู step การฟาร์มก่อนนะว่าเราต้องทำอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดตัวให้จบก่อนละกันอ่ะต่อไปมีตัวอะไรที่หมีต้องทำอีกใช่ไหม
สวัสดี
ถ้าเกิดหมีจะปลด4นะครับ ก็อย่างที่บอกบิสกิตเลย ถ้าเกิดเป็นไปได้เพราะว่าตีบอสแรงครับ เมลคีถ้าเกิดใครจะเล่นทีมเวทเพราะว่าเมลคีมันเก่งนะแต่ต้องเปิดซ้ำ3ตัว C2 นะครับ ลินต้อง C6 ยอนฮี C2 ไอ้พวกนี้ควรปลดแต่ว่าเพื่อนๆก่อนจะเล่นเพื่อนๆต้องโฟกัสว่าเพื่อนๆสามารถไป C2 ได้หรือเปล่านะถ้า C2 เล่นถ้าไม่ C2 ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ เดซี่ไม่ต้องเดซี่แค่ปลดแค่รูพอแต่ว่าไม่ต้องเอาตัวซ้ำนะครับลีน่านี้หมีบอกแล้วปลดอ่ะโอเคไม่มีแล้วเนาะ เซอิน patch นี้ไม่ต้องทำแล้วแหละคือ <laughs> มันข้าม patch ตัวไปเยอะถ้าเกิดเป็นเริ่มแรกมันต้องไปฟาร์มมังกรก่อนไงหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับถ้าเราต้องปลดจริงๆนะ เอาแค่ตอนนี้ฮานก้าก็ปลดได้ฮานก้านี่ damage แรงครับตีหมู่โดนหมดคล้ายๆแทโออ่ะ อันนี้มีสรุปอีกรอบนึงนะเรียบร้อยต่อไปคือ เดี๋ยวหมีทำให้ดูว่าเราจะหาตัวที่ปลดดาวยังไงต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะ
อยากลองดีก็เข้ามา
ถ้าเกิดหมีจะปลด
สูงสักและสง่า
เดี๋ยวหมีพูด step ก่อนดีกว่า step การเล่นของหมีใช่ป่ะเล่นอะไรยังไงก่อนเดี๋ยวหมีเรียงให้เลย ตอนแรกให้เล่นด่านเนี่ยยาวเลยครับ ของหมีนะเล่นด่านยาวไปถึง9ประมาณ91อ่ะแล้วก็หมีก็จะมาที่วัว อันนี้เผื่อใครจะมาเล่นตามก็ได้นะเอ้ยเดี๋ยวไปลงดันนี่ก่อนนี่ดัน dungeon ก่อนครับ เพราะว่าเราต้องฟาร์มธาตุถูกไหมเราต้องฟาร์มธาตุให้ไปไกลที่สุดครับเพราะว่าเราก็จะได้แต้ม up 6ดาวถูกไหมเอาต่อไปในส่วนต่อไปก็คือ step ผ่านวัวนั่นเองนะครับวัวพยายามเอาให้10นี่มีลงไกลแล้วลองไปดูได้ครับผ่านแน่นอน ต่อไปทำไมต้องวัวใช่ไหมเพราะว่าแต่จริงๆไม่ต้อง10ก็ได้7เนี่ยครับมันก็จะได้6ดาวเห็นไหมเสร็จแล้วก็มา8 9แล้วก็10 10มันจะคือ6ดาวหมดเลยมันก็จะดีกว่าได้ทุกชิ้นเราก็จะทำของง่ายนะครับ หลังจากที่เพื่อนฟาร์มวัวเสร็จแล้วเนี่ยหมีแนะนำเนี่ยอย่างตอนนี้ที่หมีจะทำก็คือหมีจะเล่นด่านต่อ หมีจะเอาด่านยาวยันจบ15เลยครับพอจบ15เสร็จมันก็จะเปิดโหมดฝันร้ายเนี่ยเดี๋ยวหมีจะเล่นผ่านด่านยาวแล้ว เผื่อใครจะมาเล่นตามก็ได้นะ ทีมหมีใช่ไหมเดี๋ยว ยังไงก็ผ่านครับเดี๋ยวหมีไปรีวิวทีมให้ดูรอบนึง เนี่ยหมีใช้ทีมนี้แหละยังไงก็ผ่านครับไม่มีใครหยุดหมีได้ตอนนี้ เดี๋ยวหมีค่อยมาเดี๋ยวจบ ไปฝันร้ายเสร็จเดี๋ยวค่อยมารีวิวทีมด้วยแต่ว่าให้ดูก่อนนะว่ามันเล่นง่ายมากอันดับแรกคือให้ buff ลีน่าก่อนเลยครับเพิ่มพลังโจมตีเสร็จแล้วทำไงต่อครับก็ RO 1กับ2สับเลยครับอย่าลืมไปปลด skill ด้วยนะครับเพราะปลด skill มันจะแรงมากครับ โอ้ยไม่ติดคีย์ได้ไงต้อง 80% ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแทโอเนี่ยอันเนี้ยท่าเนี้ยหมี up มาแล้ว ว้ายมาชัวร์พุ่ม 14,000 ทีเดียวหายครับ อ่ะพอมาสับอย่างนี้เสร็จก็ให้ ยูชินครับเห็นป่ะใช้มันจะติดชาหมดเลยครับเห็นป่ะมันก็จะไม่ได้เล่นยูชินข้อดีก็คือเนี่ยแหละครับ เห็นนะเราก็สับฟรีเลยครับเนี่ยติดชาไป2เล่นตัวเดียวอ่ะอันนี้ใส่ก็ไปเกือบตาย นะผ่านง่ายมากอ่ะราเชลซ้ำไปอีกทีจบแล้ว เอสมันอยู่เล่นทีมกายภาพก็อย่างเช่นแฮโอแต่ควรเล่นครับ
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
แล้วก็ เอาราเชลเอามาเพิ่มจุดอ่อนเพิ่มความแรงเห็นไหมผ่านง่ายมากคือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยหมีฟาร์มเซตอะครบหมดแล้วหมีฟาร์มเซตครบหมดแล้วครับหมีก็เลยจะมาเล่น เดี๋ยวจะผ่านด่าน เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวมาทำไกด์ให้แต่ว่าทีมนี้แหละหมีว่าผ่านยาวชัวร์ๆเอาต่อไปเป็นในส่วนการทำตัว6ดาวนะเอ้ยเดี๋ยวพูด step ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว ต่อไปหมีจบด่านเสร็จแล้วใช่ไหมก็มันก็จะโหมดฝันร้ายเสร็จแล้วหมีก็จะกลับไปไหนต่อครับหมีก็จะกลับไปที่ไฮด้า เพราะว่าจะเอาเซต end game ของเกมเนี้ยครับไฮด้าก็คือที่นี่เลยตัวขวา ทีมที่หมีเล่นใช่ปะ มีการสู้อ๋อวัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกดดูตรงนี้ก็ได้ทีมมันกดดูตรงนี้ได้นะครับนี่เดี๋ยว พอขึ้นฝันร้ายเสร็จก็มาฟาร์มไฮด้าต่อเห็นไหมตัวที่เพื่อนต้องโฟกัสก็คือใครพาร์ทคาร์ดนี่หมีทำมาเรียบร้อยอาซูลาวิกตอเรียลูซี่แค่นี้จบแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งตัวคิวก็ลีน่ามาแค่นี้ครับจบแล้วหลักๆคือต้องมีพาร์ทคาร์ดพอมีพาร์ทคาร์ดง่ายมากพาร์ทคาร์ดมันยิงทีเดียวหายเลย เนี่ยตัวหมีทำไว้เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวหมีรอจบด่านเดี๋ยวหมีจะไปต่อนี่พาร์ทคาร์ด2ดาวเรียบร้อยครับ6ดาวพร้อมเลยพร้อมยิงเลยครับ เนี่ยสังเกตครับตัวหมีทำรอเรียบร้อยแล้วเนี่ย นี่วิกตอเรีย6ดาวเรียบร้อยครับลูซี่พร้อมเลย
มัวลังเล หล่าทำตามฉันดูสิแบบนี้
แล้วก็อสุรารู้สึกยังไม่ทำเหลือตัวสุดท้าย เหลืออสุราตัวเดียวก็ลุยยาวได้เลยครับจบ นี่อสุรานี่ตัวนี้จบแล้วครับ
รอคอย วันนั้นมาถึง
ถ้าเกิดมีทีมตามนี้ก็อยู่ที่ของใส่แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆของบัวแน่นใช่ป่ะเพื่อนๆก็ผ่านไฮด้าอยู่แล้วผ่านไฮด้าเอาแค่10ครับก็ได้ของ6แค่นี้จบแล้วสำหรับเกมนี้อันนี้คือ step การฟาร์มของหมีนะอันนี้คือทีมก็สามารถเอาไปเล่นได้ครับอันนี้บอกครบหมดเนาะด่าน วัวหมีทำคลิปไปแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติใครไม่รู้ก็ดูตรงนี้ได้ครับลองเอาไปปรับเปลี่ยนดูไงก็ผ่านครับ หมีลงไว้อยู่นี่หว่าแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้ให้ กดแล้วไม่ไปโอเคไปอยู่นึกว่ามันค้าง เนี่ยทีมตามนี้เลยครับไปดูไกด์ได้เพิ่งลงไปเลยครับมีเอสปาด้า ลาเชลแล้วก็ คารอน เดซี่แล้วก็ลีน่าแค่นี้ครับ จบ ไปดูไกด์นะครับอย่างน้อยถ้าเกิด10ไม่ผ่านก็ควรผ่าน7เพราะได้ของ6ดาวแค่นี้ก็สบายเลยครับ ต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้วการทำตัว6ดาวนะเดี๋ยวหมีไปทำให้ดูเลย ลายยาวไปหน่อยใช่ไหมขออภัยนะคือหมีจดที่ทุกคนถามมาเยอะมาก อันดับแรกคือให้เพื่อนๆทำตัว4ดาวไปเลยครับถ้าเกิดคิดจะปลดนะแล้วก็ขึ้น5ดาวแต่ถ้าเกิดมีตัว5ดาวก็ทำ5ดาวก่อนเห็นปะหมีจะพยายามหาตัว5ดาวมาทำก่อนครับ 5วิกตอเรีย วิกตอเรียเนี้ยเอาไปกินได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหมีมี6 ดาวแล้ว
มัวลังเลอะไรเจ้าเด็กน้อย
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปกินก็ได้ครับเนี่ย ไม่เป็นไร อย่าลืมต้องใช้เงินด้วยนะครับ พอดีถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนฟาร์มมาราธอนอยู่แล้ว มันจะมีของอัพแบบเรือๆครับ
มัวลังเลอะไรเจ้าเด็กน้อย
อ่ะ เดี๋ยวหมีทำให้ดูเลย ตอนนี้หมีมี5ดาวตัวเดียว เดี๋ยวหมีต้องผสม4ดาวครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลย อันนี้น่าจะได้ประมาณ2ตัว6ดาว เอาตัวที่ผสมก็คือตัวที่เราไม่ใช้ลงดันนะครับเพื่อนๆตัวไหนไม่ใช้ก็ค่อยกิน
การล่าครั้งนี้คงสนุกดีนะ
อย่าไปกินหมดนะ ลองดูตัวด้วยครับ บางตัวต้องไปใช้ เดี๋ยวถึงเวลาใช้ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวจะลำบากนะครับ
การล่าครั้งนี้คงสนุกดีนะ
เอ้ย เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ ตั้งแต่เล่นเกมมาไม่เคยเจอเกมอะไรที่เหนื่อยเท่า Seven Knights มาก่อน เพราะมันต้องเล่น 24 ชั่วโมง แถมหมีเล่นเกมอื่นด้วยไง ยิ่งไปกันใหญ่เลย
ข้าสวย
อ่ะแล้วเราก็ได้คีโอมานะครับ เราก็เอาคีโอมากินต่อนะครับ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึง คือหลักๆของหมีอยู่ที่ก็เพื่อนๆฟาร์มเยอะ ถ้าเกิดเพื่อนๆฟาร์มเยอะ เพื่อนๆจะมีตัวทำเยอะครับ เพราะมีตัวทำเยอะมันก็เล่นง่าย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอตัวเมื่อกี้มันกินไม่ได้หรอ มันเลเวล30แล้วอะ มันไม่ขึ้นอะ เออ ขึ้น โอเค ไป เนี่ยครับ แค่เนี้ย ได้แล้วเห็นไหม แวบ โอ้โห โออิ โออิ แต่ยูอิหมีคงไม่ได้ใช้แล้วหมีเอาไปกินครับ อ่ะ ต่อไปทำไงต่อครับ ไล่เหมือนเดิมครับ อ่ะ เดี๋ยวหมีทำให้ดู2ตัวแล้วกัน เท่านี้เพื่อนๆจะได้เข้าใจเลยว่า
ใครหน้าไหนก็หนีข้าไม่พ้น
เราสามารถปลด4ช่องเนี่ย 5-6 ตัวละครแบบสายฟรีสามารถทำได้จริงๆครับ ไม่ต้องแบบพึ่งพลังเติมอะไรเยอะแต่อย่างใดเลย แล้วก็บางคนถามหมีว่าทำไมหมีได้ตัวเยอะ เดี๋ยวหมีทำอีกคลิปนึง หมีจะผสมไอ้นี่ให้ดูเลย ตัว3ดาวบวก5 เอ้ย ตัว เดี๋ยวนะ ตัว4ดาวดิขออภัย เออ ตัว3ดาวถูกแล้ว ตัว3ดาวบวก5 100ชุด 100ชุดก็ประมาณ200ตัว เอามาผสมกัน100ครั้ง จะมีโอกาสออกตัวดีบ้างครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆดวงดีนะ เจนไม่ได้ใช้นี่เจนมากับนุ่นมากับโบไม่ใช่แล้ว
ฉันโจมตีจากความมืด
เงินที่ลดพ่วงห้าแต่คุ้มครับ ถ้าถามในความรู้สึกหมีครับ เพราะว่า ถ้าเราได้ตัวคีย์เอาไปเล่นมันก็สบายครับ เอเวเนียไม่ได้ใช้อยู่แล้วช่างมัน ต้องทำ2คู่ไปเลยมา แต่เงินแบบลดพวบๆเลยไม่เห็นปะแต่ว่าคุ้มนะ ถ้าเกิดสมมติเราปลดรัวๆได้แบบนี้ สนิปเปอร์ไม่ได้ใช้นะครับ เรามีเอสปาด้าคุงอยู่ ยิงทีเดียวตาย อ่ะหมีทำ3ชุดให้ดูเลย ก่อนทำดูให้ดีด้วยครับ ตัวไหนที่ใช้กับไม่ใช้ เตือนแล้วเด้อ อ่ะ เสร็จแล้วไงต่อ ผสมเลยครับ เวิร์บ นี่ 6 คู่ จัดไปทุกเรื่องราว ดูตัวให้ดีก่อนด้วย โอ้มา3เลยครับ รวบ นี่ เสร็จแล้วก็เอาพวกนี้มากินกันต่อ จบ ลูซี่ใช้ลงดันนะครับอย่าเผลอไปกินนะ ลูซี่ใช้ลงดันไฮด้านะครับ5เสียน โอ้โหนะตัวหมีตอนแรกๆโคตรเยอะตอนนี้จะหมดแล้วเนี่ย <laughs> แต่คุ้มครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปลดตัวหลักเราครบก็คือสบายแล้ว เดี๋ยวนะรู้สึกขาดตัวหนึ่งเดี๋ยวหมีต้องไปทำเพิ่มครับไม่เป็นไรเราของเราเยอะ มีตัวละครตอนแรกเพื่อนเห็นว่าเกือบๆ500ตัว <laughs> ตอนนี้เหลือ137แล้วอะกินไวไปหน่อยนะไม่เป็นไรครับ ก็ได้6ดาวมาก็ปลดบางทีเพื่อนโชคดีด้วยนะบางทีตัว5ดาวเราไปปลดเป็นตัวคีย์ที่อ้าวเฮ้ยหมดแล้วว่าเอาเรื่องหมดจริงๆแล้วตัวหมด3ดาวหมดแล้วโอ้ยหมดจริงว่ะ หมดไม่เหลือเลยถ้านี้ 10% มันจะไม่คุ้มดิ เดี๋ยวลองดูแล้วกันถ้าได้ก็เอาอะ แต่จริงๆไม่ควรต้องจริงๆควรจะไปเก็บบี้ให้มัน30ก่อนแล้วค่อยมาครับโอ้อย่างงี้มันจะติดไหมเนี่ย 10% เนี่ย <laughs> ติดบวก เอ้ยกิน4ดาวก็เปลืองไปนะครับอันนี้อยากไปหาทำแต่เนื่องจากหมีมีตัว4ดาวเยอะมากหมีเลยกินนะเพราะหมีจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้หาทำนะอย่าเอาตัวดาวเท่ากันไปกินอย่างงี้ไม่ถูกนะครับแค่แนะนำอ่ะผสมครับลุย โอเค ดูตัวก่อนกินนะครับ เฮ้ยขาดไปตัวหนึ่งเหรอ เอ๊ะ อ๋ออันนี้มัน5ดาวอ๋อถูกแล้วหมีขาดตัว5ดาวตัวหนึ่งก็มากินครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อไอ้โคอี้5ดาว ออกยากจัง โอกาสออกแค่ 0.05 ครับหมีรีแฮโอวันแรก3ชั่วโมงติดยากยากนะบางคนบอกรีออกง่ายไม่จริงครับหมีเถียงเอ็นขาดเลยครับไม่จริง ออกโคตรยาก เฮ้ยเดี๋ยวนะ แสดงว่ามันมีบางตัวยังไม่5ดาว โอ้ตัวตอนนี้หมีมึนมากเลยกี่ดาววะเนี่ย อ่ะ5ดาวมี1แล้ว3 4ต้องหา5ดาวแสดงว่ามี4ดาวยังไม่ขึ้นโอเคอันนี้4ดาว4ดาวตัวไหนมันยังไม่ครบวะ แป๊บนึงนะครับขาด4ดาวอีกตัวหนึ่ง ตาก็จะลายๆหน่อยนะครับแสดงว่าหมีขาดตัวหนึ่งนี่หว่ามันถึงไม่ขึ้นอ่ะ เซล่าไปก็ได้ครับ เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขาด เอาโคอี้มาก็ได้ปะเยอะเรามีตัวเยอะแล้วกินทำให้ผู้เล่นดูไม่เป็นไรครับ เอาแต่ตัวที่มันแบบ เราเยอะอยู่แล้วอะคารินโอเค แต่อย่างที่หมีบอกนะดาวเท่ากันอย่าไปหาทำแบบนี้ไม่ถูกครับอย่าไปทำนะครับอันนี้หมีเตือนแล้ว อ๋อไม่มีอุปกรณ์เหรอ เหมือนหมีเอาไปลงปะวะน่าจะใช่ โอเค ตกลงครับ สมครับไม่รอครับ อ่ะแล้วก็ ตะกี้ตัวอะไรวะเอามาผสมอีกทีหนึ่ง
ใครหน้าไหนก็หนีข้าไม่พ้น
หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ บอกจริงโคตรเหนื่อยเลยตอนนี้ <laughs> เล่นเกมแม่งเหนื่อยชิบหายเนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้มากินเนี่ยทำอีกตัวหนึ่งก็ได้6ดาวอีกตัวแค่นี้จบแล้วเย้ โอ้โหตายแล้วไม่มีตัวกินว่ะไอ้ตัว5ดาวเนี่ยปัญหาไม่เอา4ดาวกินก็ได้4ดาวมีเยอะมาก แต่อย่างที่บอกนะครับอย่าไปหาทำแบบนี้นะจริงๆแล้วอ่ะไม่ควรทำนะครับแต่วันนี้ถือว่า4ดาวมีโคตรเยอะเลย อะไรครับว่าเรียบร้อยเอามาผสมครับ6ดาวเห็นนะแค่นี้ก็ได้6ดาวแล้วโอ้โหแบบฟินๆเลยทุกคนสามารถทำตามได้หมดครับอาจจะโชคดีก็ได้ว้าโอ้โห
วิญญาณของเจ้า
หน้ายังรออย่างนี้พี่เบนแน่นอนนะครับเสร็จแล้วไงต่อกินเลยครับ
ข้าขอแล้วกัน
เราก็ไปปลดตัวที่แบบว่าที่หมีบอกแนะนำตั้งแต่ต้นคลิปอะ
ลองทำตามฉันดูสิแบบนี้
เอาแต่ตัวพวกนั้นเพราะว่าตัวพวกนั้นเป็นตัวแบก แล้วก็หลังจากที่เพื่อนฟาร์มจบด่านเสร็จแล้วไปฝันร้ายเสร็จแล้วหมีแนะนำว่าวัวต้องผ่าน10ด้วยนะเสร็จแล้วค่อยไปทำทีมไฮด้าต่อก็ปลดพาร์ทคาร์ดเลยครับเนี่ย
อ่อนหัดเสียจริง โลกอยู่ในกำมือข้า
แต่วันนี้หมียังไม่ปลดเพราะว่าตอนนี้ทีมตัวหมียังไม่ค่อยแน่นครับหมีก็เลยต้องมาทำก่อน คิดอยู่ว่าจะปลดเอสดีหรือเปล่าเนี่ย
อยากลองดีก็เข้ามา
แต่ลีน่าต้องปลดก่อนเอาไปปลดลีน่าก่อนดีกว่า
ขอให้ไปสู่สุคติ
ยูชิน
การหยั่งรู้ขึ้นอยู่กับจิตใจ
ยูชินด้วย ลีน่า
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
ลีน่าปลดไปเลยยังไงก็ใช้อยู่แล้ว <laughs> ลีน่านี่ทุกคอนเทนต์เลยครับไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านางแล้วแหละมา มีแบ็คโรสหมีก็กินได้นะ โอ้โหเห็นไหมเพียบเลยครับ1 2 3 3ตัวโอ้โหปลดฟินๆเลย สบายใสๆ
ความกลัวคือภาพของตนเองที่สะท้อนอยู่บนผิวน้ำ
นี่ เดี๋ยวลีน่าต้องไปทำหน่อย ปลดให้ดูเลยครับ ยูชินยังไงก็ใช้ว่ะหมีว่ามันตัวแบกด่านที่ดีที่สุดเลยตอนเนี้ย ถ้าเกิดจะเอาตัวแทงแนะนำปลดอีวานนะครับปลดอีวานแต่ว่าอีวานนี่หมีบางด่านหมีก็ไม่ใช้อีวานใช้ก็ต่อเมื่อทีมเรายืนไม่ได้จริงๆยืนไม่ได้จริงแล้วแบบตายเลยต้องเอาอีวานมาแต่ก็สลับใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ คิดตัวก่อน ถ้าเอสก็น่าจะปลดแค่เกาะอย่างเดียวเอาให้มันยืนได้นานกว่านี้ราเชลก็เหมือนกัน คงไม่เอา damage ยูชิน ถ้าเป็นหมีอะโอ้โหอีกตั้งสองก็ยูชินอีกตัวหนึ่งสบายเลยผ่านยาวขอคิดก่อนนะ อ่ะยูชินเลยเนี่ยแหละ เกาะก่อนเลยจะได้ตายยากๆหน่อยพี่เบน
หมาป่าเมฆาทมิฬของข้าช่างซุกซนจริงๆ
อยู่อีกตัว อ่ะหมีปลดให้ดูเลยป่ะจบๆไป
สายฟ้าเอ๋ย
อันนี้หมีก็ปลดตอนนี้ก็คือ4ตัวเรียบร้อยแล้วครับ4 ดาว 4 ช่องแต่ว่าบางตัวหมีก็
สอดประสานเป็นอย่างเดียว
บางตัวหมีก็ไอ้นี่นะ มีปลดบ้างแต่ว่าช่องอย่างละช่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือหมีปลดให้ดูเลยว่าอย่างลีน่าเนี่ยลีน่าจริงใส่เซตบล็อกแต่เนื่องจากว่าของหมีไม่พอหมีก็เลยใส่เซตบล็อกแต่ว่าเอาเป็น HP เปอร์เซ็นต์ครับจะได้ฮิวแรงๆอ่ะอย่างอันนี้เป็นต้นเนี่ยได้เลยโอ้โห HP เปอร์เซ็นต์ออฟดีมากเลยอันนี้ใส่อันนี้ไปก่อนแต่ว่า หลักๆเอ้ยจริงๆลีน่าดีสุดใส่เป็นเซตมังกรใส่เซตหัวใจแต่ว่าจริงๆหมีว่า late game ใส่บล็อกดีกว่าเพราะว่าหลังๆมันตีแรงมากครับใส่บล็อกเห็นปะเงินยังไงก็ไม่พอ อันนี้เงินไม่พอหมีแนะนำอัพแค่บวก12พอครับใช้เท่าไหร่วะเนี่ย
เชื่อใจกันหน่อยสิ คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
ลง HP เปอร์เซ็นต์เยอะอยู่โอเคใช้ได้เนี่ยแค่นี้แหละก็เล่นได้แล้วเนี่ยแค่นี้ก็ผ่านยาวเลยครับไม่ตายแน่นอนแล้ว
สอดประสานเป็นอย่างเดียว
โอเค อ่ะยูชิน
การหยั่งรู้ขึ้นอยู่กับจิตใจ
เนื่องจากว่าเอสปาด้ามีทำไปเยอะมากเลยครับ อุ้ยมันมี critical 52แล้วเหรอ งั้นเอานี่ไปเลยก็ได้ครับ จะโจมตีจุดอ่อนไม่ต้องหรอกตัวมันเน้นแรงเน้นจับมากกว่าเน้น CC มากกว่า เซตคีรู้สึกจะเหลือๆอยู่แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ้าวมีคนใส่ไปแล้วเหรอ อ่ะเหลืออยู่ครับเนี่ยเอ้ยแต่ HP มีโจมตีไหมเนี่ยโจมตีเปอร์เซ็นต์อะดีไม่มี ไม่ได้ใส่ของเก่าไปก่อนครับแค่นี้ก็เก่งแล้วเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วเห็นไหม สรุปตอนนี้ก็มีแทโอเอสปาด้าที่
อ่อนหัดเสีย
ขอให้ไปสู่สุคติ
ปลดแล้วนะครับ ยูชิน
การหยั่งรู้ขึ้น
แล้วก็ดีน่าจันจันจาโอเคแค่นี้ก็สบายแล้ว
สอดประสานเป็นอย่างเดียว
โอเคครับตอนนี้หมีก็แนะนำการผสมให้ดูเลยเนาะแล้วก็การปลดนะ5ตัวละครเลยแล้วก็เป็นในส่วน step การเล่นของหมีนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะบางคนก็อาจจะแบบไม่ได้เล่นแบบหมีก็ได้ก็คือผ่านด่านให้ไกลที่สุดเท่าที่เราทำได้ไม่ไหวเสร็จก็ไปวัวต่อให้ถึง10เสร็จแล้วก็กลับไปที่ด่านให้จบเลยครับถึง15เสร็จแล้วก็ไปฝันร้ายฝันร้ายเริ่มไม่ไหวแล้วก็ไปไฮด้าต่อแค่นี้แหละแล้วก็ไปเอาเซต end game ของไฮด้าก็จบเกมแล้วครับแค่นั้นเอง เสร็จแล้วค่อยไปเล่นหอก็ได้ตอนว่างๆ PVP อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะแค่นี้นะครับเผื่อใครมาทำอะไรก็ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนเดี๋ยวเรื่อง status เดี๋ยวขอพูดอีกคลิปแล้วกันเดี๋ยวมันยาวเกินไปนะประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ